สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับ สำหรับเกม Ragnarok Origin ก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ที่ชื่อว่า SEASakuraVows นะครับ เป็น patch ที่ต้อนรับระบบใหม่ของเกมก็คือระบบแต่งงานนะครับ รวมถึงมีอาชีพใหม่อัปเดตเข้ามาด้วย สาม อาชีพก็คือ อาชีพ Wanderer ซึ่งเป็นคลาสสามของ Dancer นะครับ อาชีพ Maestro ซึ่งเป็นคลาสสามของอาชีพ Bard แล้วก็อาชีพ Sorcerer ซึ่งเป็นคลาสสามของอาชีพเสกนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีการอัปเดต patch ใหม่แล้วก็การอัปเดตอาชีพใหม่แล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมใหม่ๆอัปเดตเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับ หากใครสนใจเล่นเกม Ragnarok Origin ในเวอร์ชัน patch Sakura นะครับ ก็สามารถ Download ตัวเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ขอเริ่มต้นที่กิจกรรมใหม่ในเกม Ragnarok Origin กันนะครับ กิจกรรมแรกก็คือ Sakura Spirit นะครับ เป็นกิจที่เราสามารถไปตี monster พิเศษได้ตาม map ต่างๆ แล้วก็สามารถตีบอสตัวใหม่เป็นบอสอีเวนต์ได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ monster event หรือว่าตัวบอสอีเวนต์เหล่านี้นะครับจะอยู่ตามรอบๆเมืองนะครับ กิจกรรมต่อมาก็คือ Floral Cloud นะครับ เป็นกิจกรรมที่เราสามารถส่งดอกไม้ให้กับเพื่อนของเราได้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีดอกไม้เยอะก็จะได้การจัด rank ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ โดยหลังจากส่งดอกไม้นะครับจะมีการสะสมจำนวนทั้งเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการปลดล็อกรางวัลที่สูงขึ้นนะครับ ยิ่งส่งเยอะก็ยิ่งได้รางวัลเพิ่มขึ้นทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ต่อมากิจกรรมที่ สาม ก็คือ Love Theater เป็นการทำ quest สีม่วงนะครับ เป็น quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งพอปลดฉากที่ หนึ่ง แล้วก็จะปลดฉากที่ สอง ที่ สาม ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบที่ฉากที่ หก นะครับ ยิ่งทำเนื้อเรื่องได้หลายอันก็ยิ่งได้รางวัลที่เยอะยิ่งขึ้นนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นพวกของอัพตัวละครนะครับ อย่างเช่นของอัพสัตว์ขี่ขนนก ของตีบวกต่างๆ แล้วก็พวกออฟแมวแล้วก็ตั๋วกาชาต่างๆนะครับ กิจกรรมต่อมาก็คือ Love Potion นะครับ เป็นการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งแบบการใช้การ์ดนะครับ จะมีทั้งการ์ดสีแดงที่เป็นการ์ดโจมตี การ์ดสีฟ้าเป็นการ์ดป้องกัน แล้วการ์ดสีเหลืองเป็นการ์ดที่เพิ่มพลังงานนะครับ โดยแต่ละฝ่ายจะมี life point แค่ เจ็ด หน่วยนะครับ แล้วก็สามารถดูพลังงานได้ตรงดอกไม้ด้านล่างนะครับ ถ้าพลังงานหมดจะลงการ์ดไม่ได้ต้องสะสมพลังงานด้วยการ์ดสีเหลืองก่อนนะครับ เกมนี้จะเป็นการเดาใจศัตรูนะครับว่าศัตรูจะลงป้องกันหรือโจมตีหรือสะสมพลังงาน ถ้าสมมติว่าเราลงสะสมพลังงานแล้วเขาลงป้องกันมาเราก็ไม่โดนโจมตีนะครับ แถมเราได้สะสมพลังงานด้วยก็คือเรา win นะครับ และถ้าลงโจมตีคู่ก็แปลว่าเสีย life point ทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าศัตรูลงโจมตีแล้วเราสะสมพลังงานก็จะแปลว่าเราโดนโจมตีนั่นเองนะครับ เป็นการเล่นแบบเดาใจฝ่ายตรงข้ามว่าเขาจะลงอะไรนะครับ แล้วก็วิเคราะห์เอาว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังงานเพียงพอไหม แล้วก็ตัดสินใจว่าจะลงการ์ดอะไรนะครับ ต่อมานะครับมาดูระบบการแต่งงานของเกม Ragnarok Origin กันนะครับ โดยการเอาตัวละครไปแต่งงานก็จะต้องมีตัวผู้ชาย หนึ่ง คนแล้วก็ผู้หญิง หนึ่ง คนนะครับ สามารถเลือกธีมในการแต่งงานได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถเชิญผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาร่วมงานแต่งงานของเราได้ด้วยนะครับ โดยการเริ่มแต่งงานเราสามารถเดินไปที่ด้านขวาของเมืองพอนเทล่านะครับ ตั้งปาร์ตี้ให้อยู่กันแค่สองคนแล้วก็เดินไปที่ด้านขวาของเมืองได้เลยนะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ยื่นขอการแต่งงานนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะติดกันที่ข้อสองก็คือค่า Affinity ไม่ถึง สามพัน นะครับ โดยเราสามารถเพิ่มค่านี้ได้โดยการเข้าปาร์ตี้แล้วก็ไปฟาร์มด้วยกัน หรือว่าส่งของขวัญให้กันและกันนะครับ และเมื่อผ่านเงื่อนไขแล้วก็ให้กดสร้างความสัมพันธ์ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับอีกหนึ่งตัวละครก็ให้ไปกดรับคำขอนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการเข้าร่วมการแต่งงานทั้งคู่แล้วนะครับ จากนั้นก็ทำ quest ต่อเพื่อจัดพิธีการแต่งงานนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น quest สีม่วงที่เราต้องรับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งต้องรับทั้งตัวของผู้ชายแล้วก็ตัวของผู้หญิงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของผู้ชายที่ต้องกดรับ quest ด้วยนะครับ จากนั้นจะเป็นการตอบคำถามทั้งสามข้อนะครับ ก็ให้เลือกคำตอบให้ตรงกันทั้งตัวของผู้ชายแล้วก็ตัวของผู้หญิงนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวผู้หญิงตอบข้อหนึ่งไปก่อนแล้วนะครับ ตัวของผู้ชายก็ต้องตอบข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ทยอยตอบให้ตรงกันให้ครบทั้งสามข้อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามรู้ใจข้อที่สอง ซึ่งข้อนี้ผมเลือกตอบข้อสองไปนะครับ ตัวของผู้ชายก็ต้องตอบข้อสองด้วย และข้อสุดท้ายผมก็เลือกตอบข้อสองไปนะครับ ตัวของผู้ชายก็ต้องตอบข้อสองด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อตอบตรงกันครบสามข้อแล้วก็จะเป็นการสิ้นสุดการถามคำถามนะครับ ให้ทั้งคู่คุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ไปรับ quest ต่อที่โบสถ์ด้านบนขวาของเมืองพอนเทล่านะครับ จากนั้นก็คุยกับบาทหลวงเพื่อทำ quest สาบานนะครับ แล้วก็มีการปั๊มลายนิ้วมือทั้งคู่เลยนะครับ ให้ทั้งคู่จิ้มตรงปุ่มลายนิ้วมือค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จ quest สาบานแล้ว จากนั้นคุยกับบาทหลวงอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทำ quest ต่อเพื่อไปหามารีน่านะครับ ให้เดินออกมาจากโบสถ์แล้วก็ไปตรงที่เรารับ quest ตอนแรกนะครับ แล้วก็ให้ทั้งคู่คุยกับมารีน่าเพื่อรับ quest ต่อไปโดยการไปถ่ายรูปนะครับ เมื่อทั้งคู่คุยกับ เอ็น พี ซี มารีน่าครบแล้วก็ไปถ่ายรูปกันต่อที่บริเวณนี้นะครับ พอถ่ายรูปเสร็จก็กลับไปคุยกับมารีน่าเพื่อเลือกธีมการแต่งงานนะครับ พอคุยกับมารีน่าตรงนี้เสร็จจะได้ฉายาใหม่นะครับ แล้วก็จะให้เราเลือกธีมการแต่งงานได้ โดยจะมีทั้งหมดสามธีมนะครับ ธีมแบบ Beyond the Star จะต้องเสียทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมว ส่วนธีม Sakura O จะต้องเสียทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมว แล้วก็ Eternal Contract ซึ่งถูกที่สุดก็คือเสียแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ซึ่งพอเราเลือกธีมนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้กำหนดวันแล้วก็เวลาในการจัดงานแต่งงานนะครับ ซึ่งถ้าเลือกวันเดียวกันที่เราทำ quest อยู่ก็ต้องนัดล่วงหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมเลือกที่เวลาวันนี้แล้วก็หนึ่งทุ่มแล้วกันนะครับ ก็กดที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไปเลยนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่ายืนยันวันเวลานี้ไหมนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปงานแต่งงานก่อนเวลาที่กำหนดนะครับ อย่างของผมนัดไว้หนึ่งทุ่มก็คือต้องไปก่อนประมาณสิบนาทีก็คือ สิบแปดจุดห้าศูนย์ ซึ่งถ้าสมมุติว่าถึงเวลาแล้วก็สามารถกดไปเลยเพื่อเข้าไปที่แมปพิเศษได้นะครับ ก็ให้ทั้งคู่บ่าวสาวกดเข้ามาที่ห้อง waiting room เลยนะครับ แล้วก็รอจัดงานแต่งงานในอีกสิบนาทีนะครับ เมื่อถึงเวลาเริ่มงานแต่งงานนะครับ เราจะเข้าไปที่แผนที่ที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็ทั้งคู่บ่าวสาวก็จะเต้นรำกันนะครับ ซึ่งในงานแต่งงานจะใช้เวลาจัดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะมีเว้นต่างๆแจกของให้กับคนที่เข้าร่วมงานด้วย หรือว่าคู่บ่าวสาวที่แต่งงานด้วย อย่างเช่นอีเวนต์ถามคำถามนะครับ ก็ให้คนที่เข้าร่วมงานแต่งงานเนี่ยสามารถกดตอบคำถามเล่นๆได้นะครับ ซึ่งก็จะมีรางวัลให้กับคนที่ตอบคำถามถูกด้วยนะครับ เราก็จะตอบคำถามเล่นๆกันในงานประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่เฟสถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการที่คู่บ่าวสาวเนี่ยให้คำสาบานต่อหน้ากัน แล้วก็ต่อหน้าบาทหลวงนะครับ แล้วก็มีการมอบแหวนให้กันและกันด้วยระหว่างคู่บ่าวสาวนะครับ หลังจากจบอีเวนต์สวมแหวนก็จะมีเค้กให้เรากดกันเล่นๆนะครับ เพื่อรับรางวัล อย่างในงานของทีม Eternal Contract ก็จะเป็นพวก Eden Coin แล้วก็เซนีนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการทำท่า action คู่นะครับ ก็คือคนร่วมงานแล้วก็ตัวบ่าวสาวเนี่ยสามารถเข้าร่วม action ต่างๆได้นะครับ อย่างท่าแรกก็จะเป็น mini heart นะครับ ส่วนท่า action ที่สองจะเป็นการกอดกันนะครับ และท่า action ที่สามก็จะเป็นการจูบนะครับ ก็จะได้รางวัลมากดเล่นๆด้วยนะครับ และ phase ต่อมาก็จะเป็นการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาวนะครับ ซึ่งคนเข้าร่วมงานจะแข่งกันคลิกดอกไม้นะครับ ว่าใครกดคลิกได้มากที่สุด ก็จะเป็นคนที่ได้ช่อดอกไม้ไปนะครับ และช่วงสุดท้ายของพิธีแต่งงานก็คือเราจะหลุดออกมาด้านนอก map นะครับ เราสามารถเข้าไปดูเมนู Love Oath แล้วก็เช็คจำนวนวันที่เราผูกสาบานกันได้นะครับ ยิ่งผูกจำนวนวันเยอะก็ยิ่งได้ของรางวัลที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราผูกสาบานแต่งงานกันสามวันแล้วเนี่ย ก็จะรางวัลเป็นตัวของไข่สุ่มเฟืองแดงนะครับ หรือว่าเจ็ดวันก็จะเป็นตั๋วสุ่มกาชาชุดนะครับ โดยถ้าเราผูกสาบานกันครบทั้งหมด สามสิบ วันนะครับ ก็จะได้สัตว์ขี่หงส์ทั้งหมด สามสิบ วันด้วย แต่ถ้าเราผูกสาบานกันจนครบหนึ่งปีเลยนะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน จะได้ตัวหงส์แบบถาวรเลยนะครับ และเมื่อแต่งงานเสร็จก็ยังไม่จบนะครับ ยังมี quest คู่รักให้เราทำเป็นรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ด้วยนะครับ ให้ดูที่ขวาบนนะครับ จะมีเมนู quest ขึ้นมานะครับ ก็จะมี quest ต่างๆรายวันให้เราทำนะครับ อย่างเช่น การจุดประกายหัวใจ การจุดประกาย lovely หรือว่าการทำ duo action นะครับ รางวัลที่ได้จากการทำ quest รายวันหรือว่า quest รายสัปดาห์เหล่านี้จะเป็นค่า intimacy นะครับ ซึ่งสามารถดูได้ที่ด้านซ้ายบนของหน้าจอครับ จะเป็นค่าที่สามารถอัพเลเวลให้กับตัวของคู่รักได้นะครับ พอปลดเรื่องสูงจะได้ stat เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ skill ใหม่ๆของคู่รักด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง skill warp ไปหาคู่รักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถกด warp ไปหาคู่รักได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมี cooldown ที่ค่อนข้างนานนะครับ อย่างที่เลเวลหนึ่งก็จะได้ค่า Max เอช พี แล้วก็ skill warp ไปหาคู่รักนะครับ ที่เวลสองจะได้ Summon skill นะครับ เอาไว้ Summon ไปหาคู่รัก แล้วก็เพิ่มค่า พี วี อี Damage Bonus และยิ่ง Level Intimacy สูงขึ้นก็จะได้ตัวของ Stat เพิ่มขึ้น แล้วก็ skill เพิ่มขึ้น แล้วก็ตรงด้านขวาจะได้ตัวของ Action ใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเมนูต่อมาก็คือการถ่ายภาพนะครับ เราสามารถไปกับคู่รักแล้วก็ไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้นะครับ จะมีจุดให้เราถ่ายรูปทั้งหมด หก เมืองเลย แล้วก็รับรางวัลได้ทั้งหมด ห้า ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ เวลาถ่ายรูปทั้งตัวเราและตัวคู่รักต้องอยู่ในหน้าจอเดียวกันด้วยนะครับ นอกจาก quest ต่างๆ ยังมี dungeon ใหม่ก็คือเป็น dungeon คู่ด้วยนะครับ เป็น dungeon ที่ชื่อว่า Polling Couple Trial นะครับ สามารถลงได้วันละครั้ง แล้วก็ลงได้สูงสุด สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ตั้งตี้คู่บ่าวสาวนะครับ แล้วก็เข้า dungeon ไปนะครับ เราต้องเล่นเป็นคู่กันก็คือคนหนึ่งเป็นคนเดิน แล้วก็คนหนึ่งเป็นคนใช้ skill นะครับ พอเข้ามา dungeon แล้วนะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะเป็นคนที่เดินก็คือเลือกตัวของมงกุฎ หรือว่าเลือกตัวของคาถาก็คือเป็นคนใช้ skill นะครับ จากนั้นก็พยายามบังคับเดลลิงแล้วก็เดินไปที่เส้นชัยนะครับ คนที่กดเดินก็ให้เดินตามลูกศรตามทางที่พื้นเลยนะครับ เวลาเจอมอนด้านหน้าที่เป็นวงสีแดงๆนะครับ มันจะทำให้เราเดินช้าลงนะครับ ต้องให้คนที่เป็นคู่เราเนี่ยที่เลือกคาถาเนี่ยใช้ skill ให้นะครับ พูดง่ายๆก็คือโหมดนี้เป็นการเล่นแบบคู่ครับ ก็คือเป็นคนเดินคนหนึ่งแล้วก็คนใช้ skill คนหนึ่ง ยกตัวอย่างตัวผมเป็นคนเดินแล้วก็คู่ของผมเป็นคนที่ใช้ skill นะครับ คนที่เดินก็เดินตามลูกศรสีฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่ใช้ skill เนี่ยก็ต้องรอจังหวะที่มีมอนข้างหน้าก็กดใช้ skill ได้เลยนะครับ พอเข้า warp ได้แล้วก็จะเป็นเส้นชัยนะครับ เราต้องเดินให้ถึงเส้นชัยนี้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็นพวกซีนีแล้วก็ Eden Coin นะครับ และนี่ก็เป็น patch อัปเดตใหม่ของเกม Ragnarok Origin นะครับใน patch SEASakuraVows สำหรับใครที่สนใจเล่นเกม Ragnarok Origin นะครับก็สามารถ Download ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ชวนเพื่อนชวนแฟนหรือชวนคนที่เราชอบแล้วก็มาลองเล่นระบบแต่งงานกันในเกม Ragnarok Origin นะครับ เพราะถึงตาคุณแล้วที่จะเพลิดเพลินไปกับความรักอันแสนหวานตอนนี้ ยินดีต้อนรับสู่ ROOSakuraVows เวอร์ชันล่าสุด ตื่นตาตื่นใจในทุกช่วงเวลาที่คุณเล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ